สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะ วันนี้มาแนะนำรถพรวนดิน TAZAWA รุ่นใหม่ X เก้าร้อย นะคะ เครื่องยนต์ เจ็ดจุดห้า แรง เดี๋ยวจะมาให้ช่างแนะนำนะคะ วิธีการประกอบโครงตัดหญ้าใส่รถขั้นตอนเป็นยังไงมาสดับรับฟังกันค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเอาโครงมายึดติดกับใบ มันจะมีสองฝั่ง ฝั่งแรกก็จะมีน็อตยึดสี่ตัว ขันน็อตเข้าไปนะครับ แล้วก็ยึด แล้วก็ไปขันอีกฝั่งหนึ่ง มันจะเป็นน็อตยึดสองตัว พอได้ตำแหน่งแล้วก็ขันยึดล็อกแน่นเลย แล้วค่อยกลับมาขัน ฝั่งที่เป็น น็อตยึดสี่ตัว ลักษณะตามในรูปนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็ยึดฝั่งมูเล่ที่เป็นตัวขับ ใบตัด มีน็อตสี่ตัว พอเสร็จแล้วก็เช็คว่า ลงเฟืองลงล็อกหรือไม่ หมุนดูนะครับ ดันรถมาใส่ เตรียมที่จะใส่ยึด มันก็จะมีรูน็อตอยู่สองรูเพื่อยึดกระโดง เพื่อที่ยึดกับใบตัด ขันน็อตใส่แบบนี้ ติดตั้งตัวเสารับก่อนกับตัวเครื่องก่อน มีน็อตอยู่สองตัว อันนี้แน่น พอเสร็จ นี่ลักษณะการใส่ก็ประมาณนี้นะครับ เสายึดตัวเครื่องกับ ใบตัด เสร็จดันใบตัด เข้ามามันจะมีสลัก ดันให้ตรง แล้วค่อยตึงสายพานใช้สลักล็อกแค่หนึ่งตัวและกิ๊บล็อก ยึดล็อก หลังจากนั้นถอดฝาครอบที่ตัวเครื่องและเอาสายพานออกหนึ่งเส้นเส้นด้านนอกออกหนึ่งเส้น ทำตามวิดีโอนะ นี่ออกหนึ่งเส้นแบบนี้เลย จากนั้นก็ใช้สายพานคล้องที่ตัวใบมีด ตัดหญ้าและ ดึงใส่ยึด ทดสอบเครื่องตัดหญ้า TAZAWA เก้าร้อย เอ็กซ์ ที่ประกอบชุดพรวนดินนะครับใบพรวนดิน เขาจะมีฝั่ง L ฝั่ง R มาให้สองฝั่งนะครับ ก็ประกอบเหมือนกันครับนี่เรียงไปแบบนี้ นะครับเรียงสับกันไปนี้ไปเรื่อยๆแล้วนับยึดต่อหนึ่งตัว ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ประกอบลักษณะเดียวกัน จะเป็นลักษณะนี้หมุนวนไปเรื่อยมีช่องหมุน ประกอบเสร็จใบมันจะไขว้กันไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ลักษณะการประกอบใบพรวนดิน เสร็จจะทำไปเรื่อยทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันครับ
ร้านเจ้โหดสินค้ามีพร้อมส่ง รถพรวนดินตัดหญ้าได้ TAZAWA X เก้าร้อย สนใจติดต่อร้านเจ้โหดค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของร้านเจ้โหดการเกษตร ติดต่อเจ้โหดได้ทั้งทางเพจและทางไลน์อย่าลืมกดแชร์นะคะ จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เจ้โหดได้คิดทำวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ มาให้ลูกค้าได้รับชมและติดตามกันค่ะ